สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาจัดสัมมนาเรื่องต้นแบบการแก้จนด้วยนโยบายควบคุมการคอร์รัปชันของรัฐบาลสีจิ้นผิงเพื่อแก้ปัญหาการคอร์รัปชันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในประเทศไทยณห้องประชุม สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา จัดสัมมนาเรื่องต้นแบบการแก้จนด้วยนโยบายควบคุมการคอร์รัปชันของรัฐบาลสีจิ้นผิง โดยมีนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานในพิธีเปิด นายปานเทพกล้านรงค์รานรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สองกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนเหล่าทัพ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วม นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการ การแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภากล่าวตอนหนึ่งว่า คณะกรรมาธิการได้ตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศไทย ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยและหลายเงื่อนไข โดยการทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันได้พัฒนารูปแบบจนมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบของอำนาจทั้งในทางการเมืองและในระบบราชการ เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นและกลุ่มทุนเอกชน รวมถึงเกี่ยวข้องกับระบบการฟอกเงินทั้งในระบบเศรษฐกิจการเงินภายในประเทศ และเศรษฐกิจการเงินในระดับนานาชาติอีกด้วย ถึงแม้ที่ผ่านมาประเทศไทยจะมีการเรียนรู้ประสบการณ์ของประเทศที่ประสบความสำเร็จ ในการควบคุมการคอร์รัปชันของประเทศตะวันตกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ และขณะนี้รัฐบาลจีนภายใต้การดำเนินนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยนโยบายควบคุมการคอร์รัปชันและประสบความสำเร็จแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจากประสบการณ์ของประเทศจีนในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ประเทศต่างๆ และประชาชนที่ไม่ยอมรับการคอร์รัปชันทั่วโลกจึงเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่ง ที่ไทยจะได้เรียนรู้และศึกษาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้นายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำราชอาณาจักรไทย กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบายควบคุมการคอร์รัปชันของรัฐบาลสีจิ้นผิงตอนหนึ่งว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าสองหนึ่ง จีนได้จัดการประชุมสรุปและเชิดชูบุคคลและหน่วยงานที่เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับชาติ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าด้วยความพยายามร่วมกันของทางพรรคและประชาชนทุกกลุ่ม ประเทศจีนได้รับชัยชนะอย่างรอบด้านในการต่อสู้กับความยากจน ซึ่งทำให้คนยากจนในชนบทกว่า เก้าสิ สิบแปดจุดเก้า ล้านคน หลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งเป็นการบรรลุภารกิจที่ยากลำบากในการขจัดความยากจน ตามมาตรฐานความยากจนระหว่างประเทศของประชากรโลก คิดเป็นสัดส่วนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ของประชากรที่หลุดพ้นจากความยากจนทั่วโลก และในช่วงเวลาเดียวกันประเทศจีนได้บรรลุเป้าหมายการแก้ไขปัญหาความยากจนตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ปี สองพันสามสิบ ก่อนกำหนดเวลา สิบ ปี และมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจนของโลก ซึ่งความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศจีน ต้องอาศัยความพยายามและการสนับสนุนจากทุกฝ่าย และถือว่าเป็นหลักประกันที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ภารกิจประสบความสำเร็จ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยกล่าวไว้ว่า เราต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของการกำกับดูแลพรรคที่รอบด้านและเข้มงวดในทุกขั้นตอนของกระบวนการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยดำเนินการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ประมวลผลที่เข้มงวดที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นไปอย่างมั่นคง จนทำให้ความสำเร็จในด้านการแก้จนมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง และการพิสูจน์ด้วยภาคปฏิบัติและประวัติศาสตร์ได้ ทั้งนี้ก่อนการเริ่มสัมมนา ผู้เข้าร่วมได้มีการยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที ให้กับผู้เสียชีวิตชาวจีนจากเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
房子，啊，我我本人和我的家属，呃，拥有什么样的有价证券？呃，我的。
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน